ขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับแล้วนะฮะเข้าสู่รายการ TheGoldenSong เวทีเพลงเพราะซีซั่น7 Presented by เครื่องปรับอากาศ Carrier กว่า 6 เดือนครับที่เราร่วมเดินทางกันมาเพื่อค้นหาแชมป์คนที่ 7 ในรายการ The Golden Song นะฮะ และตอนนี้ครับเราได้ 6 คนสุดท้ายของซีซั่น7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ ซึ่งนั่นก็คือคุณแอนนัทนัชชาครับ คุณพลอยอิสริพักษ์ครับ คุณนัทมาริสาครับ คุณอ๊อฟธาดาพงศ์คุณอังเปาตะวันวาด และคุณนัทนัทพัฒน์ครับ
และ 6 ท่านสุดท้ายนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์คนที่ 7 แน่นอนฮะ
แน่นอน
จะมีแชมป์เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นของซีซั่นนี้ที่จะได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศนะฮะเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งถ้วยรางวัลนี้นะฮะถูกรังสรรค์และออกแบบโดยอาจารย์ภัทรชัยแสงดอกไม้ จากวิทยาลัยเพาะช่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับ
ครับผม
และแน่นอนฮะตอนนี้ถ้วยรางวัลอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้โหสวยงาม
สวยงามและทรงเกียรติมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมและนอกจากนี้ครับแชมป์เพียงหนึ่งเดียวในรายการของเราครับจะได้รับเงินรางวัลจากเครื่องปรับอากาศแคเรียมูลค่า
500,000 บาท
และผู้ที่จะมาคัดเลือกผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงทองคำออกมาได้ดีที่สุดครับอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับคณะกรรมการทั้ง4ท่านครับพี่โจสุธีศักดิ์แม่เมาสุดาชื่นบานพี่กบสุวรรณันท์และพี่การณภั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
และขาดไปไม่ได้เลยครับผู้ที่รังสรรค์บทเพลงเพราะๆให้กับเราตลอดทั้งซีซั่นเลยนะครับ Music Director ประจำรายการของเราครับพี่หนึ่งจักรวาลและจักรวาลแบนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปรับชมโชว์ในรอบชิงชนะเลิศกันนะฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะผมขอพาทุกท่านย้อนเส้นทางของ6คนสุดท้ายนะฮะว่าพวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่เรียกได้ว่ามีทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาครับกว่าจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศนี้นะฮะและนี่คือเทปพิเศษของวันนี้ฮะเส้นทางสู่แชมป์ครับ
วันนี้กับการเผยเรื่องราวการเดินทางกว่าจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศของผู้เข้าแข่งขัน 6 คนสุดท้ายซีซั่น 7 ที่มีทั้งอุปสรรคและบททดสอบมากมายให้พวกเขาต้องเผชิญ
มีดราม่าครับเข้ารอบเพราะหน้าตาหรือเปล่า
เราก็คือคนหนึ่งที่พลาดได้เหมือนกันเราสามารถตกรอบได้ทุกเมื่อ
พร้อมรับชมก่อนใครกับการเตรียมตัวสำหรับรอบชิงชนะเลิศที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์หน้า
เซอร์ไพรส์มากค่ะที่มีโจทย์เพลงเข้ามา
พี่แอนขนลุกมากกับโจทย์เพลง
ทุกคนไม่ควรพลาดโชว์ต่างๆที่จะแตกต่างใหม่แล้วก็เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้ร้องก็ไม่ได้กดดันอะไรเนี่ยเอามาเดี๋ยว
ตอนนี้กดดันแล้วแม่
อีกสักครู่ห้ามพลาด